คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ปืนกับการเมือง ออกจะเงียบไปนิด ฝ่ายการเมืองแทบไม่มีใครออกมาพูดเรื่องมือปืนวัย สิบสี่ ไล่ยิงผู้คนในห้างสยามพารากอนสักเท่าไหร่ ต่างกับเหตุการณ์ที่เกิดในรัฐบาลลุงตู่ คราวนั้นนักการเมืองฝ่ายค้านเล่นใหญ่ เรียกร้องให้รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบด้วยการลาออกด้วยซ้ำ ก็พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ แต่ก็เข้าใจได้มันมีความต่างอยู่ในบางประเด็น ยุคลุงตู่คนก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แต่คราวนี้เป็นเด็กชายวัย สิบสี่ ปี กระนั้นก็ตาม ในภาพรวมมีการโจมตีว่ารัฐบาลล้มเหลวในการแก้ปัญหาสังคม มัวแต่ไปอุ้มนายทุน วันนี้เหตุการณ์เดิมๆมันย้อนกลับมาอีกครั้ง ขณะที่รัฐบาลเพิ่งจะเข้าบริหารประเทศอย่างเต็มตัวยังไม่ถึงเดือน ส่วนหัวหน้าหน่วยราชการอาทิผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็เพิ่งจะเริ่มทำงานในตำแหน่งหน้าที่ได้เพียงสามวันเท่านั้น เพื่อความเป็นธรรมคงจะไปโทษรัฐบาลหรือราชการคงไม่ได้ แต่เหตุมันเกิดขึ้นมาแล้ว ที่ทุกฝ่ายต้องไปคิดร่วมกันคือจะแก้ปัญหาลักษณะนี้อย่างไร เชื่อเถอะครับการกราดยิงในที่ชุมชนจะเกิดขึ้นอีกไม่เร็วก็ช้าเราจะได้เห็นข่าวลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะยังไม่มีการแก้ไปถึงรากเหง้าของปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว รู้สึกขัดเคืองใจอยู่บ้างกับแถลงการของโรงเรียน The Essence ที่มือปืนวัย สิบสี่ ศึกษาอยู่ ใคร่ขอความเห็นอกเห็นใจทุกท่านโปรดเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวน้องที่เป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนด้วย และหากผู้ปกครองและนักเรียนไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องการพบผมเพื่อพูดคุยผมพร้อมที่จะพบทุกท่านโปรดนัดหมายกับทีมแคร์ของโรงเรียนได้ครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ก็รับทราบครับว่าเด็กเยาวชนต้องได้รับการปกป้อง แต่การเคารพความเป็นส่วนตัวคืออะไร แน่นอนครับการไม่พูดถึงชื่อการปิดบังใบหน้าสื่อหลักส่วนใหญ่เข้าใจตรงนี้ดีอยู่แล้ว แต่การละเว้นไม่พูดถึงที่มาของเด็กคนนี้สังคมก็ไม่อาจรับรู้ได้เลยว่าแรงจูงใจในการสังหารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเกิดจากอะไร ไม่ใช่การฆ่าหมาฆ่าแมวนะครับ นี่คือการฆ่าคน เด็กคนนี้ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างถึงได้ฆ่าคน ฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตรวจสอบที่อาจมองได้ว่าไปขุดคุยเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่เฉพาะไทยครับ ในอเมริกาต้นตำรับสังหารหมู่ เขาก็ขุดคุ้ยกันว่าเด็กมีปัญหาอะไร ถึงได้ลงมือก่อเหตุฆ่าคน พวกข้อมูลพื้นฐาน เช่นเรียนที่ไหน มีความขัดแย้งกับใครหรือไม่ ครอบครัวเป็นอย่างไร มีแนวคิดก่อความรุนแรงหรือไม่ หรือแม้กระทั่งแนวความคิดทางการเมือง ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำให้กระจ่าง เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า มือปืนวัย สิบสี่ คนนี้ แค่สวมหมวกมีธงชาติอเมริกา มันก็เกิดดราม่าในหมู่ชาวจีนแล้ว เพราะนักท่องเที่ยวจีนตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้ด้วย ผลกระทบมันไม่ได้กระทบแค่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวจีนหนึ่งราย และชาวเมียนมาอีกหนึ่งราย หรือแม้กระทั่งโรงเรียน ดี เอสเซน แต่มันกระทบกับไทยทั้งประเทศ ระยะสั้นนี้การท่องเที่ยวมีปัญหาอย่างแน่นอน เมื่อเขาไม่สบายใจไม่มาเที่ยวบ้านเรา เพราะมีเหตุยิงกันในห้าง รัฐบาลเองก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องรอจนลืมๆกันไปเองนั่นแหละครับ แต่ปัญหาที่แท้จริงซึ่งยังไม่มีใครพูดถึงกันมากนัก เพราะส่วนใหญ่ระบุถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเสียมากกว่า คือการครอบครองอาวุธปืน วันนี้ต้องยกนิ้วให้ไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล ที่ได้นำเรื่องนี้ไปอภิปรายในสภา ไอติมพูดหลายเรื่อง และหนึ่งในนั้นคือการครอบครองอาวุธปืน แต่ก็เสียดายที่ไม่ได้ลงในรายละเอียดมากนัก ใจความคร่าวๆที่ไอติมอภิปราย คือแม้ปืนที่ถูกใช้ก่อเหตุจะเป็นปืนดัดแปลง แต่การที่ประเทศไทยมีอัตราผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมปืนสูงสุดเป็นอันดับสามของทวีปเอเชีย เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าควรมีการศึกษาทบทวนเรื่องการครอบครองปืนทั้งระบบ จึงขอหารือผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หาแนวทางปรับปรุงกฎหมายขออนุญาตปืนในระบบให้ครอบคลุมประเภทอาวุธมากขึ้น และมีกระบวนการที่รอบคอบมากขึ้น เช่นการให้ใบอนุญาตมีวันหมดอายุ เพื่อต่ออายุ การเพิ่มเกณฑ์เรื่องสุขภาพจิต และปรับปรุงมาตรการปิดช่องทางค้าขายปืนนอกระบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยังดีกว่าไม่พูดอะไรเลย มีข้อเสนออื่นๆ เช่น เน้นวิชาศีลธรรม ศาสนาในโรงเรียนให้มากขึ้น ก็ช่วยได้ครับ แต่ไม่ใช่การแก้ที่รากของปัญหา ดูอเมริกาเป็นตัวอย่าง มีเหตุกราดยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากกว่าไทยหลายเท่าตัว แต่ประเทศเจริญแล้วอย่างอเมริกาไม่เคยแก้ปัญหานี้ได้เลย เหตุเพราะปืนคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกา แม้จะมีการเรียกร้องให้แก้กฎหมายการครอบครองอาวุธปืน แต่ไม่เคยมีการตอบสนองจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเดโมแครตหรือรีพับลิกัน รัฐบาลไทยก็เคยทำอยู่บ้าง แต่ก็แค่น้ำจิ้ม เช่นรัฐบาลคสช.ให้พวกเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล มือปืน นิรโทษกรรมให้ผู้ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย เอาปืนมามอบให้รัฐ ช่วงนั้นปืนเถื่อนก็หายไปเยอะ แต่มันก็แก้ปัญหาการกราดยิงในที่สาธารณะไม่ได้หรอกครับ ตราบใดที่คนไทยจำนวนมากยังมีปืนอยู่ในครอบครอง นักการเมืองบางคนแจ้งทรัพย์สินกับปปช.มีปืนเป็นร้อยกระบอก ถือเป็นความชอบส่วนตัว แต่ก็นั่นแหละครับ การครอบครองอาวุธปืนไม่ว่าจะถูกหรือผิดกฎหมาย มันคือต้นเหตุการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนสูงลำดับต้นๆของโลก มันก็เป็นไปตามสัดส่วน คนไทยครอบครองอาวุธปืนเป็นลำดับต้นๆของโลกเช่นกัน ญี่ปุ่นมีสถิติการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนต่ำที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง เพราะภายใต้กฎหมายควบคุมอาวุธของญี่ปุ่น พลเรือนทั่วไปไม่สามารถครอบครอง พกพาดาบและปืนได้ ยกเว้นเฉพาะผู้มีใบอนุญาต เช่นนักกีฬายิงปืน แถมต้องผ่านการทดสอบทางจิตวิทยา ผ่านการสอบข้อเขียนและภาคปฏิบัติ ผ่านการตรวจสารเสพติด ตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมอีกเยอะแยะ ฉะนั้นพอจะเห็นวิธีแก้ปัญหาถึงต้นตอนะครับ ถ้ารัฐบาลนี้อยากจะแก้ปัญหา หรือฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลต้องการแก้ปัญหา ก็ต้องเสนอให้เป็นรูปธรรม การพูดอย่างเดียวมันแก้อะไรไม่ได้ แต่ปัญหาของประเทศไทยนอกจากเรื่องกฎหมายแล้ว เรายังมีปัญหาใหญ่คือการบังคับใช้กฎหมายซ้อนขึ้นมาอีกด้วย หยอดน้ำมันให้เจ้าหน้าที่รัฐนิดหน่อย อะไรก็ลื่นไปหมด จากที่ขออนุญาตยากก็กลายเป็นเรื่องง่าย นี่ยังไม่นับซุ้มมือปืนสังกัดนักการเมืองทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นที่มีอยู่ทั่วไปหมด เห็นหรือยังครับว่าแค่เรื่องนี้เรามีปัญหามากแค่ไหน คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์